ครับ กลับมาเจอกันนะครับสำหรับฮานอยประจำวันที่ 16 มีนาคมฮะ2563ฮะเนี่ยขออภัยนะฮะ ยัง 62 อยู่เลย 63 ครับ เมื่อวานนี้ เข้าหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะหลุดนะ หรือว่าลูดเข้าไม่แน่ใจนะครับอ่ะมาวันนี้นะฮะวันนี้ เมื่อวานนี้ฮานอยมันก็น่าจะออกตัวเดิมเนาะ901 อะไรฮะ 15 นะครับอ่ะมาวันนี้
บอกว่าให้แสดง
สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 เหมือนเดิมฮะ
พ่อไหนบอกว่าจะให้แสดงไง
อ่ะเดี๋ยวค่อยแสดงครับมานะฮะ มาสูตรที่ 1 ก่อนนะครับ เจาะคือ 5 นะครับ เด่นคือ 5 นะฮะสูตรที่ 1 นะ เจาะครับ 50 ครับ 5 5 นะครับ วนเดียวลูก วน55แล้วก็ 53 ครับ แถมอีกหนึ่งตัวก็คือ 30 ครับ ถ้าเน้นนะฮะตัวนี้ครับ ถ้าเน้นตัวนี้นะฮะ เน้นตัวนี้นะครับ 53 นะฮะ ถ้าเน้น 53 นะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อทำงานแป๊บนึงครับ <coughs> อ่ะคุณองุ่นคุณลองดูว่ามันจะเข้าตัวไหนบ้าง ถ้า 53 นะ โอเคนะครับอ่ะ ตัวเดียวนะครับ 53 ถ้าเล่นสุด แต่ส่วนใหญ่ถ้า มาแบบนี้จะมาบนนะครับ อีกสูตรหนึ่งฮะ เจาะฮะ เด่น 9 กับ 6 ครับ นี่มาอย่างนี้ฮะ เจาะครับ 92 ฮะ 94 ครับ 62 แล้วก็ 64 ครับ แถมอีกหนึ่งตัวคือ 24 ครับ เมื่อสักครู่เขียนผิดด้วย นี่น่าสนใจนะ สำหรับ ฮานอยประจำวันนี้มีแค่นี้ครับ ถ้าเล่นบน 53 น่าสนใจมากนะครับ ล่างน่าจะมาประมาณนี้ฮะ 92 94 9 64 62 64 24เนี่ยนะฮะ เมื่อวาน 01 หรือใครจะติ่งไว้นะฮะ 01 กับ 15 ออกอีกหรือเปล่าไม่รู้ฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับฮานอยประจำวันนี้โชคดีครับ ขอให้เฮงๆนะครับ ปังๆแล้วกันเนาะฮานอยนะครับ เล่นยากหน่อยช่วงนี้ พยายามจริงๆต้องตัดออกเยอะนะฮะ แต่สูตรมันกลับไปกลับมานะฮะ ฉะนั้นก็ต้องยึดไว้หลายๆสูตรแล้วกันเนาะโชคดีนะครับเฮงๆ สวัสดีครับ